ตรวจจับตอนคุณอนุทินโดนไสยศาสตร์เล่นงานนะคะ ท่านหน้าทิ่มไปนิดนึง เหมือนโดนผลักหรือโดนกระตุกนะคะ หนูยังหาอันไหนเห็นไหมคะ
ความมั่นคง
ท่านก็มองหานั่นแหละ
เป็นปึกแผ่นและความเจริญยั่งยืนของประเทศ ของชาติไว้ ห้า ธันวาคม
มีการสะกดให้พูดกระตุกหรือติดขัดนะคะ
เป็นวัน คล้าย วัน
ด้วยไสยศาสตร์
พระราชสมภพนั้น
กลุ่มคอมมิวนิสต์
เป็นวันพ่อ และถือเอาวันที่ ห้า ธันวาคม เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพนั้นเป็นวันพ่อแห่งชาติ และวันชาติไทย โดยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจนผู้เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารได้มีชาติบ้านเมือง
ผู้ที่เข้ามาพึ่งบรมโพธิสัมภาร
เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
อย่าทรยศนะคะ
และเป็นจุดหมายร่วมกันในอันที่จะรักษาสิ่งที่ดีงามของชาติไว้ เพื่อความร่มเย็นเป็นปกติสุข ความมั่นคง
ภาพนี้หน้าทิ่มนิดนึงนะคะ
เป็นปึกแผ่น และความธิเบศร
อาการเดียวกับที่ณแต
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
บ้านกกอกนะคะคดีน้องชมพู่ที่ดื่มน้ำสาบาน
บรมนาถบพิตร
และมีการผลักหน้าทิ่มไสยศาสตร์ตัวเดียวกันแต่ณแตโดนเยอะนะคะ
จงคุ้มครองรักษาประเทศชาติ และประชาชนชาวไทย
ส่วนคุณอนุทินไปทานของเขามาเยอะมากนะคะ
ให้มีความ มหาราช บรมนาถบพิตร
ก็ คงหลายปีแล้วนะคะ
จงคุ้มครองรักษาประเทศชาติ
คล้ายๆกับพระอาจารย์พลวัดดานพระอินทร์นะคะ ก็ทานของเขาเยอะแล้วนะคะประมาณนี้
สัญญาณที่พูดจะถูกตัดเป็นช่วง ๆ